สบายดี คำทักทายเป็นภาษาลาวที่หมายถึงสวัสดีนั่นเองค่ะ วันนี้พี่อังจะพาทุกคนมาเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านของเรา สปป.ลาวนั่นเองค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน วัดวาอาราม รวมถึงสัมผัสธรรมชาติอันเป็นเอกลักษณ์ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาสัมผัส แต่การไปเที่ยวลาวเราไม่ต้องขอวีซ่านะคะ สามารถอยู่ได้ 30 วัน จะซื้อของกินของใช้ช้อปปิ้งจะต้องใช้เงินกีบนะคะ อาหารก็อร่อยแซ่บหลาย และที่สำคัญภาษาที่ใช้ก็คล้ายๆกับคนไทยเลย การขับรถใน สปป.ลาวให้ใช้เลนขวาในการวิ่งไปข้างหน้า ซึ่งคนละฝั่งกับประเทศไทยนะ มีโอกาสให้พี่อังพาทุกท่านไปเที่ยว สปป.ลาวกันนะคะ พี่อังมีไกด์มีหัวหน้าทัวร์มืออาชีพคอยดูแล เจอกันที่ สปป.ลาว สบายดี